พาชมสวนหย่อมเล็กๆ หน้าวัดนะคะ ไม่แน่ใจอันนี้คือหน้าวัดหรือว่า ด้านหลังวัดด้านข้างวัด นะคะ แต่อีกด้านหนึ่งอ่ะจะเป็นซุ้มประตูอ่ะ น่าจะเป็นหน้าวัดแต่ว่าเหมือนปรับปรุงอยู่ตอนนี้ ก็เลยมาเข้าด้านนี้ ด้านนี้ ของวัดต๋าฝูนะคะ มันจะอยู่ตรงข้ามกับห้าง ห้างเนี้ยค่ะ สีส้มๆนะคะ อ่านไม่ออก รู้จักอย่างเดียวนี้ก็คือต้นอะไรเนี่ย ต้นหลิวหรือต้นสนอะไรเนี่ยค่ะ มีลูกด้วย อาจจะเหมือนของเกาหลีหรือเปล่า สนเข็มแดงอะไรเนี่ยค่ะ มีลูกสนด้วย น่าจะเป็นสนเนาะ แล้วก็อีต้นเนี้ยต้นอะไรไม่รู้ ดอกมันจะเป็นกลีบๆ บอกไม่ถูก มีร่วงด้วย นี่ มีร่วงอยู่ที่พื้นเนี่ย นี่ค่ะ มันเป็นแบบเนี้ยค่ะ เรียกว่า ต้นอะไรอะ ดอกอะไรอะ ถ้าใครรู้ช่วยบอกทีนะคะ ดอกสวยดีอะ ต้นใหญ่มาก ต้นเขาอะ พอดีเมื่อกี้เราเข้าไปข้างในแล้วช่วง พระเขากำลังแบบ สวดมนต์ทำพิธีอะค่ะ แล้วเขาก็ไม่ให้เราถ่ายด้านใน แต่พระข้างในเนี่ยสวยมาก มันจะมีช่องฝั่งที่เป็น กวนอิมนะคะ แล้วก็เป็น สีสันเป็นเหมือนหยกอะนะคะ อันนี้เราก็เลยถ่าย ภายนอกให้ดู นะคะ จะมีลิฟต์ขึ้นไปข้างบนนะ ที่เป็นชั้นๆนะคะ แล้วก็ตรงนี้เขาจะ ลงกุหลาบไว้ สวยดี ก็ระหว่างรอคุณเพื่อนนะคะ คุณเพื่อนเขา เคยมาไหว้แล้ว เขาไหว้ แล้วก็ทำบุญหลายที่ ซึ่งเราก็ไหว้ไปแล้ว ตามภาษาเรา แล้วก็ใส่ตู้ทำบุญไปแล้ว ก็เลยมารอเพื่อนข้างนอก ให้ดูด้านนี้ ลังโคม เซลล์หรือเปล่าเนี่ย ลังโคม แต่เซลล์นะคะ ก็เดี๋ยวคลิปนี้พาชมสวนอย่างเดียวแล้วกันนะคะ แค่นี้ก่อน